สื่อการสอนรายวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รหัสวิชา พว สามสองศูนย์สองสาม โดยนางสาวลักษณาคงสถิตย์ ครูกศน.ตำบลวังทอง บทที่ ห้า โรงไฟฟ้ากับการจัดการสิ่งแวดล้อม เรื่อง ผลกระทบและการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ด้านน้ำ ในกระบวนการการผลิตไฟฟ้าจะใช้น้ำสองส่วน คือ น้ำที่ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในโรงไฟฟ้า ซึ่งต้องเติมสารเคมีบางอย่างลงในน้ำ เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติน้ำให้เหมาะสม โรงไฟฟ้าต้องมีมาตรการจัดการน้ำเสียที่มาจากกระบวนการผลิตไฟฟ้า และจากอาคารสำนักงาน
这一次
ตามลักษณะหรือประเภทของน้ำเสีย
我真的睡着了。
โดยคุณภาพน้ำทิ้งต้องมีการควบคุม โดยครอบคลุมทั้งเรื่องของเสียและอุณหภูมิ ดังนี้ การควบคุมอุณหภูมิของน้ำ ก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ โดยน้ำทิ้งจากท่อหล่อเย็นที่มีความขุ่นจะถูกระบายออกไปสู่บ่อพักน้ำที่หนึ่ง และทิ้งไว้เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ตกตะกอนและลดอุณหภูมิลงเหลือประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นจึงระบายออกสู่บ่อพักที่สอง เพื่อปรับสภาพน้ำให้มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับธรรมชาติ ซึ่งชลประทานได้กำหนดมาตรฐานไว้ที่อุณหภูมิ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ สอง การจัดการสารเคมีต่างๆ ที่อยู่ในน้ำก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ทำโดยการกักน้ำไว้ในบ่อปรับสภาพน้ำ เพื่อบำบัดให้มีสภาพเป็นกลาง และมีการตกตะกอน หรือเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค ผลกระทบด้านเสียง ผลกระทบด้านเสียงที่เกิดจากโรงไฟฟ้าที่สำคัญ คือ เสียงที่เกิดจากหม้อไอน้ำ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า กังหันก๊าซ และพาหนะที่เข้ามาในพื้นที่โรงไฟฟ้า การจัดการสิ่งแวดล้อมด้านเสียง มีมาตรการควบคุมเสียงโดยโรงไฟฟ้าเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมที่ก่อให้เกิดเสียงรบกวนชุมชนในเวลากลางคืน ต้องมีระดับเสียงไม่เกินแปดสิบห้าเดซิเบล
这一次我真的睡着了。
ในระยะ หนึ่ง เมตรจากจุดกำเนิดเสียง ตามมาตรการข้อกำหนดความดังของเสียงจากโรงงานอุตสาหกรรม สอง ติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมเสียงภายในโรงไฟฟ้าช่วงเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า และติดตั้งอุปกรณ์ดูดซับเสียงแบบเคลื่อนที่ ขณะทำความสะอาดท่อที่เครื่องกังหันไอน้ำ เพื่อควบคุมความดังของเสียงให้อยู่ในระดับไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ